กราบสวัสดีสวีดัสทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ผมกับพี่เตอร์เช่นเคย วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox แมปหนีภัยพิบัตินั่นเองยู วันนี้ก็ ไม่มีแมปอะไรเล่นก็นั่นแหละก็มาเล่นแมปหนีภัยพิบัตินี่แหละ ความตื่นตระหนกในเรือนจำ จะเข้าคุกดีไหมไม่เข้าดีกว่า skin ผมมันเท่ skin กระดูกเท่สุดแล้ว ตัวสูงสุดแหละโคตรตึงอ่ะทุกคนตัวสูงสุด มันใส่ชุดไม่ได้อะเชื่อดิ นะ ก็อย่างมันใส่ชุดไม่ได้ มันใส่ชุดมันก็เหมือนไม่ได้ใส่ชุดอะมันเหมือนเดิมอะแค่เข้าคุกเนี่ย ไข่วะ ไม่เอาไม่กระโดดไม่เสี่ยงตายดีกว่านะครับ หายตัวอุ้ยเจ็บชิบหาย ลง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  ลงลงลงกันลงกัน ลงไปไหนไม่รู้อะไรเนี่ย ไฟไหม้ชิบหายแล้ว ใช่ป่าวะ ไฟไหม้มั้ง ไฟไหม้มั้งทุกคน ชิบหายแล้วไม่ได้เข้าคุกเลย น่ะไฟไหม้จริงด้วย แล้วจะรอดยังไงวะเนี่ย ไม่เป็นไร ผมก็อยู่อย่างนี้แล้วผมรอด นะครับ อยู่เงี้ย ขอบเดี๋ยวไฟมันไหม้มันหล่นทับมาไม่ใช่หรอวะ เดี๋ยวไฟหล่นทับ ไม่เสี่ยงดีกว่า เฮ้ย ผีไปไหนยกเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดเบลอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ไป ออกไป ออกไป ไป ไป ชิบหายแล้วไม่อยู่แล้ว โอ้ my god อย่าบอกว่ามันจะไหม้อ่ะ ไม่เหลือดิ มันก็ต้องไหม้อยู่แล้วนี่ไอ้ตรงนี้ เฮ้ยตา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 ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บ เจ็บจีด ไม่เป็นไรผมรอดแล้ว เฮ้ย ชิบหายแล้วผมจะตายไหมเนี่ย ไปไปหนีเย้รอด แต่เลือดเหลือน้อยมากเลยว่ะ เท่ากับคนหนึ่งไอ้คนสุดท้ายอะ แต่งตัวเป็นคาตาคุริเหรอคนนั้นอะไหนอยู่ไหน อยู่ไหนวะ เอ้าอยู่ไหนนะคนนั้นอะ ที่อย่างว่าลืม รู้แค่ว่าแต่งตัวเป็นคาตาคุริ นะครับทุกคนเนี่ย นี่ไงชื่อว่ายู การที่ใส่ลงจะบอกว่าไอ้สวนสนุกอะ จริงด้วย ไม่ใช่สวนสนุกดิชิงช้าสวรรค์ แต่มันก็อยู่ในสวนสนุกแหละ มาผมจะขึ้นอันสีฟ้า คาม นะครับอันไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนขอเลือกสีแป๊บหนึ่ง อันต่อไปดีกว่านี่สวยอันนี้สวย ถ้าเป็นแบบโรคระบาดที่ตายห่าเนี่ยเชื่อดิ เฮ้ย ชิบหายแล้วไม่อยู่แล้วจ้า อะไรวะทุกคน flat fruit sick อะไรไม่รู้อ่านไม่เป็น เดาเอามั่วๆเลย หิมะตกมั้ง หรือว่าจะน้ำท่วมชิบหายแล้ว ขึ้นไป ขึ้นเร็วขึ้น เฮ้ยขึ้นไกล ขึ้นไป ไม่ทันโอ้ ตาย คนขึ้นไปบนชิงช้าสวรรค์ก็ตายเหมือนกัน ยกเว้นไอคนที่ไอ อยู่ราคาปะ โดนราคารอด จบ อุตส่าห์หาทางหนีตั้งนาน คนที่อยู่บนหลังคารอดเฉย ไม่รอดเหมือนกัน ไม่รอดสักคนน้ำตาที่เลียทุกคน น้องสาวอยู่กับพี่ไหมจ๊ะ ตัวเล็กมาก ตัวสูงเป็นเป็ดแล้วไม่ใช่เราอะ จะบอกว่าผมตัวสูงสุดอะ ไม่ได้สูงสุดเดี๋ยวยังมีคนสูงกว่าผม ตัวสี่เหลี่ยม ใช่กระต่ายโคลีนี่ไงสูงกว่าผม เท่ากันอีกดู นี่ไงคนนั้นเนี่ยคนนั้นอะไอเนี่ยคนนี้สูงกว่าผม เดี๋ยวผมบอก นั่นแหละสูงกว่าผมจริงด้วยว่ะ น่าผมจะอยู่ตรงนี้ดีกว่า ตรงที่ผมอยู่ประจำ มันมีอะไรมันก็ต้องรอดนะครับไอ้ตรงเนี้ย หรือว่าจะเป็นไวรัสอะไรพวกนี้ชิบหายแล้วทรายมาพายุทรายนี่ว่า เข้าบ้านดิจะรออะไรอ่ะ มาอยู่แล้วจ้าที่แกบอกแล้วพายุทราย เข้าบ้านดิจะรออะไรอ่ะ ตรงนี้มีคนแมว มันจะเป็นอะไรโอ้โหปิ้วปิ้วเลยนะ เฮ้ยชิบหายแล้วบ้านก็เป็นไฟแล้วนะ โอ้ย ตอนที่ผมอยู่ตอนแรกตอนที่ผมไอ้ตรงที่ผมอยู่ตอนแรกแม่งไปหายไปแล้วทุกคน เนี่ยผมไม่ได้อยู่งั้น ตกสูงไปเปล่าเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยแอบได้ไม่ได้แล้วสภาพอะ ไม่เป็นไรผมรอด 100% ที่ไม่รอด ถ้าไปเดินกลางแจ้งมันไม่ตายหรอกเชื่อดิ ไม่ตาย มั้งนะ เพราะผมไม่รู้กันว่าจะตายป่ะ เพราะผมไม่ใช่คนที่สร้าง แมปนี้ นะครับโอ้ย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  ชิบหายแล้วนี่ออกจากบ้านสิจะรออะไรหรอ โอเครวมเป็นกลุ่มเงี้ยแหละเด ชิบหายแล้วบ้านพังเลยไม่เหลือแล้วเอ้ย ชิบหายแล้วทุกคน เราจะบอกว่าต้องตายอ่ะ ต้องตายจริงด้วย ตายจนได้ ยังมีคนรอดป่ะตอนเนี้ย สภาพก็ไม่น่ามีคนรอดแล้วแหละ รอด79ตอนไหนวะ เฮ้ย มีคนรอดหนึ่งคน มันเป็นไปได้ยังไง มันรอดไปได้ดิ ไปทำไมวะ อะไรเนี่ยเอ้ย โอเคปิดแล้ว โฮลา กวนผิดเหรอ หิมะผมรู้เพราะเดา ผมน่ะขี่ไม่ได้ขับไม่ได้จบ ไม่อยู่แล้วตรงเนี้ยไม่น่าปลอดภัยว่ะ ตรงเนี้ยดูแล้วไม่น่าปลอดภัยว่ะทุกคน เชื่อดิ โอเค ไม่ปลอดภัยจริงด้วยว่ะ หนีเข้าบ้านเร็ว ไม่มีหลังคาให้ด้วย อุ้ยชิบหายแล้วฝนกดไม่น่าอยู่ตรงนี้ได้ว่ะ ตรงนั้นผมว่าหล่น ไอ้ตรงนั้นไอ้ตรงเทนอะ โดน 100% เพราะว่าถ้ามันโดนไอ้ตรงเหล็กที่มันจะมีไว้ก็นั่นแหละก็หล่นหมดเลย แต่ตาคุริมันก็ยืนนิ่งชิบหายไม่เป็นไรเลยเนี่ย อ้าว แต่ตาย เพราะว่าโดนพลก็ตายเลยนะ ทำไมหัวกูถึงหันไปทางนู้นวะ เขาไม่ทันเสียใจด้วย ครับ คุณได้ไปเฝ้าพระอินทร์แล้ว ทำไมทุกคนตายวะ มันก็ไม่ควรจะตายไปเนี่ยก็อยู่ใต้บ้านแล้วนะ น่ะ ไอ้ตรงไม้ก็ไม่อยู่ ไปอยู่อะไรตรงนู้นกัน ตรงนี้ก็อยู่ได้แต่ไม่อยู่ไง สภาพมันน่าอยู่ได้นะ ไม่เป็นไรผมรู้ นี่ไงเข้าแล้ว ไม่อยู่แล้วจ้ามันหายไปไหนวะ นี่บอกแล้วว่ามันเต็ง ก็พวกมันเต็งนะทุกคน ใครวะ ใครวะเนี่ยโอ้ยตัวเตี้ย สูงกว่าเป็น10 เท่าอ่ะ ไม่ถึง ตัวสูงจังวะ กระโดดสูงกว่าครับ ลงกลั้นลักคิส อะไรเจแปนอะไรนะ พิมพ์อะไรกันวะ ไม่รู้อะเห็นลงท้ายด้วยเจแปน จอเฮนนี่ว่ะจอแดนหรือไงวะ ตรงนี้คนว่าอะไรวะ มันก็ไม่รู้อะทอนโดดิ ผมว่าทอนโด น่าทอร์นาโดนะคนน่าจะทอร์นาโด เพราะว่ามัน กลายเป็นกับภูเขาไฟนี่ว่าออกไปจากภูเขาไฟไปเป็นภูเขาไฟกัน ช่างแม่งไม่ต้องสนใจ เฮ้ยเดี๋ยวตาย เปิดมาก็ตายเลยนะครับทุกคนโคตรตึง เดี๋ยว ภูเขาไฟถึงนี่เลยเหรอ อ๋อ ภูเขาไฟอยู่ข้างล่างนี่ว่าลืมไป เฮ้ย มันมีวิธีที่จะกระโดดถ้าคนเติมแบบลูกโป่งอะ รอด เดี๋ยวดูดิ ตาย ทุกคนอันนี้กระโดดกัน แต่ภูเขาไฟทุกคนภูเขาไฟมันเกือบโดนอันนี้เลยนะ เกือบโดนแกนหลักเลย ไอ้ตรงตัวของภูเขาไฟอ่ะ ไม่ยอม เฮ้ยเตี้ย หืม ก็ยังตายอยู่ดี น้ำขึ้นน้ำมันลงด้วยนี่ว่า พี่คิวนี่ว่า ผีดิถูกแล้วพี่ คิวฝั่งนู้นไอ้สัส เดี๋ยวขอดูปุ่มแป๊บ ไหนคิวนะอันไหน คิวมันหันไปทางซ้าย เมื่อกี้ ฉันเพียงแค่พึ่งเขาอย่างวะ ไม่มีคนไทยด้วยเหรอ หิมะตก ผมรู้ เพราะผมฉลาด ลงมาตายหมด แล้วผมจะขึ้นไปคนหนึ่ง เฮ้ย ดีนะไม่หล่นตาย เมื่อกี้เกือบหล่นแล้ว โอเครอดรอด อย่าบอกกันว่า น้ำท่วม น้ำท่วมอีกแล้ว ขึ้นไปต่อเลยทั้งนั้น เฮ้ย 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 ไงกว่าแล้วน้ำท่วม เดี๋ยวมันจะอันเนี้ยมันเอ้ยมันจะสั่น ที่พวกเราอยู่เนี่ยมันจะสั่น ล่นตายได้ไงวะ มันเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะล่นตาย เกมมันโกง เฮ้ยทุกคนเกมมันโกงพวกเรา โอ้ย มันถ้ารอดอะมันก็ต้องมีแค่คนเติมลูกโป่งอะ ไม่มีระหว่างให้เติมเลยไม่มีเงิน กินมาม่ายังไม่มีเลยเฮ้ย สัตว์ไม่ใช่ ท่าทาง ไหนมากดใช้ดีกว่า สำนักงานใหญ่เจียมเนื้อเจียอย่างวะ ฮัลโหลสวัสดีครับ โอ้โหเจแปนก็มาเอ้ยเจแปน ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ให้ตัว ให้ตัว แล้วผมจะเป่าลมใส่ไม้นะครับมาดูว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับทุกคนมาเป่าดีกว่า มันคืออะไร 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 มันโหเรียกว่า ซัมมารอแดง ซัมมารอแดง มันทำจากอะไร ทำจากเนื้อปลา แล้วกินยังไงชิบหายแล้วทอนดูมา ขอแค่ร่างกายผมยังอยู่ครบก็พอ แกไม่ได้พอ ชิบหายแล้วมันร่างกายต้องหายไปสักอย่างหนึ่งชิบหายแล้ว ดีร่างกายมันยังไม่หายไปสักอย่าง ให้ตัว มันอยู่ข้างบนมันไม่น่ารอดแล้วแหละ <laughs> มันไปปิวอะไรอยู่ข้างในทอร์โด ชิบหายแล้ว ของปิวไปตายแน่นอน เฮ้ยอะไรอะอะไรอะมันปิวอยู่อะไรอะ เข้าไปดูดีกว่า ชิบหายแล้วทอร์โดไม่อยู่เหรอจ้า ชิบหายแล้วทอร์โดมันมาแล้ว ช่วยด้วย ทำไม ฮะมันลื่นขนาดนั้นเลยเหรอวะ อันนี้มันทำจากกระจก กระจกมันทำจากน้ำแข็งเหรอ ลื่นเกิน มองหน้าหาเรื่องหรือไงวะ <laughs> ไม่สนใจละ ชิบหายละ ไปจ้ามันไปทางต้นไม้แล้วมันก็ไปไหนไม่รู้ ไม่รู้ผมรู้ อะไรมันลอยอยู่ข้างบนวะ เย้เลือด ไม่ค่อยครบเท่าไหร่แต่ก็รอด เนี่ยคนเนี้ยมันมองหน้าหาเรื่องผม เดี๋ยวมันจะโดนลาโต้ อย่างวะ ไม่อ่านแม่งฮินดีดูอะไรนะ อ้าวฮินดีอะไรวะ ฮินดีภู ฮินดูป่ะ ไม่รู้อ่านไม่เป็น อินเดียมั้ง ไม่มีอะไรจะคุยเลยนะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี มาคิดว่ากันว่ามันจะเป็นไปอะไร ผมว่า วันนี้หิมะตก โอเคสายฟ้าอุ้ยชิบหายไม่อยู่แล้วจ้าข้างบนอ่ะ เขาบอกก็ให้อยู่ข้างล่างอยู่ในเบอร์ห้าอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งนะครับ ให้อยู่ที่สูงอ่ะ แต่กูอยู่ทั้งแจ้งทั้งสูงอ่ะตึงปะไร สรุป ยังไม่ทันขึ้นเลยหาตาย ฟ้าผ่ามึงแรงขนาดนี้เลยเลย ไม่กะไอ้คนรอดเลยเงี้ย อุ้ย ระเบิดตุ้มต่ำ แล้วผมไม่กลัว ขึ้นมาบนสุดแล้วเนี่ย ตายแน่ ตายแมวนะอยู่ดีตายแมวนะ เฮ้ยตายเหรอมัน เฮ้ยตึงจังวะมันไม่ตายแล้วผมตายห่าแล้ว80แล้วไหนวะเนี่ย เป็นเอ็ดละ เนี่ยเดี๋ยวเล่นอีกตาก็ตาสุดท้ายแล้วทุกคน มาดูกัน เดี๋ยวข้ามไปตอนที่ได้เล่นเลย โอเคมาตาสุดท้าย จะเอาให้สุดๆไปเลยต้องรอด นะครับ ผมว่าตาสุดท้ายน่าจะหิมะ แน่นอน นะครับ ตาสุดท้ายผมต้องได้หิมะให้ได้ ผมว่าหิมะไปแอบกัน นี่อยู่ในกองฟางดิหิมะ มีกองฟางว่ะอันนี้กองฟางแอบเลย ไม่มีใครอยู่ปะ เต็มเลย เต็มเลย ชิบหายและ ว่าเนี้ยชิบหายแล้วฝนกดนี่ว่า อย่างน้อยผมก็รอดอ่ะอย่างน้อยผมก็รอดนะครับ อย่างน้อยผมก็รอด เพราะผมรู้ว่าตรงไหนมันจุดมีจุดอ่อนตรงไหนจุดแข็งไอ้ อย่าดิ ข้ามไปตอนรอดเลยไหมทุกคน ถ้างั้นข้ามไปตอนรอดเลยแล้วกัน ไป เดี๋ยวคนจะหาว่าผมคลิปยาวเกินไปนะครับ ไป เพิ่งรู้นะมันขับรถได้นะเพิ่งรู้ รอดแล้ว มา เราก็ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับสวัสดีขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย